สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับคันนี้ผม วันนี้นะครับผมมีรถคันนี้ให้ดูนะครับเป็น Honda City 03 นะครับ City ตัวแรกนะครับที่ยังไม่ใช่ VTEC เนาะมีคอยจุดระเบิด8อันนะครับมี หน้า4ตัวนะครับแล้วมีหลังอีก4ตัวเป็น8นะครับ คันนี้นะครับมาด้วยอาการ แอร์รั่วนะครับแอร์ไม่เย็นเนาะตอนมาวัดแล้วน้ำยาแอร์เป็น0นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับเนาะ คันนี้เติมน้ำยาแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำเป็นปกติแล้วนะครับ แรงดันดีนะครับแรงดันดีคันนี้แรงดันอยู่ที่ ตอนสตาร์ทเครื่องมันจะมี30กับ150ถึง175นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ น้ำยาแอร์ผมเติมไป3.5 ขีดตามสเปค Honda นะครับทุกคันผมก็จะเติมประมาณ3.5 ขีดนะครับ Honda มันจะไม่ถึง4ขีดดีเนาะ น้ำทิ้งแอร์ไหลเป็นทางแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียกันนะครับที่เปลี่ยนออกมีอะไรบ้างนะครับเนาะ ต่อนะครับ คันนี้อะไหล่ที่เปลี่ยนออกนะครับจะมีแผงร้อน1อันนะครับ คอยเย็น1อันนะครับ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์หรือบล็อกวาล์ว1อันนะครับ ชุดคลัตช์มูเลน่า1ชุด ที่สำคัญนะครับนี่ O-ring ท่อนะครับ ตอนมาครับ O-ring ท่อแตกกระจายเลยนะครับ ผมคาดว่าน่าจะมาจากแรงดันแอร์ที่เกิน หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่สันนิษฐานได้คือ O-ring หมดอายุนะครับ แต่ O-ring ท่อที่มันหมดอายุเนี่ยนานๆผมจะเจอสักคันนะครับเพราะว่า O-ring แท้ที่ออกจากรถมาเนี่ย ผมว่าคุณภาพมันค่อนข้างที่จะดีนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คิดอยู่ แต่ผมมุ่งประเด็นไปที่ว่า แรงดันแอร์เกินนะครับแรงดันแอร์ในระบบเกินเพราะว่ารถ Honda นี่ก็เจอกันบ่อยนะครับแรงดันแอร์เกินเนาะ บางคันแรงดันดีแต่ไม่เย็นเย็นไม่ฉ่ำเย็นแห้งๆนะครับ คันนี้นะครับผมเสนอเจ้าของรถไปแล้วนะครับว่าวันก่อนก็พูดคุยกันละ ว่า ผมจะเปลี่ยนคอยเย็นนะครับคอยเย็นอยู่นี่แผงร้อน วาล์วฉีดน้ำยาแอร์แล้วก็ชุด คอยคลัตช์แอร์นะครับ ชุดคอยคลัตช์แอร์เนี่ยผมเพิ่งมาเห็นตอนครั้งหลังนะครับก่อนที่เอาคอมแอร์ออกมาเช็ครั่วนะครับเนาะ นี่ครับนี่ คอยคลัตช์แอร์มันเริ่มบวมแล้วนะครับ มันเริ่มแตกละ ถ้าผมไม่เปลี่ยนให้ก็อีกไม่นานนะครับมันก็พังกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ารถ Honda นี้ถ้า คันไหนโชคร้ายนะครับลูกปืนตรงกลางนี้แตกนะครับลูกปืนแตกคอคอมแอร์จะพังนะครับ แต่คันนี้เจ้าของรถโชคดีนะครับไม่ต้องเสียเงินหมื่นเปลี่ยนคอมแอร์ด้วยนะครับเนาะก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ไปก่อนละกัน ก็ save เงินได้เยอะนะครับ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์หรือบล็อกวาล์วนะครับคันนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ให้เนาะเป็นเดนโซ่แท้เลยนะครับเป็นกล่องน้ำตาลเดนโซ่เลย Honda เนี่ยวาล์วฉีดน้ำยาแอร์มันชอบล็อกนะครับแรงดันชอบเกินเพราะว่าวาล์วมันฉีดน้อยนะครับทำให้แรงดันมันเกิน บางคันแอร์เย็นฉ่ำ บางคันแอร์เย็นไม่ฉ่ำบางคันแอร์เย็น ไม่ดีเย็นแห้งๆนะครับบางคันแรงดันได้แต่ว่าไม่เย็นนี่ Honda เจอบ่อยนะครับ Honda Isuzu เนี่ยบ่อยเปลี่ยนบ่อยมากนะครับ มาถึง คอยเย็นนะครับ ตอนมานี่ก็สกปรกมากนะครับขี้ดินขี้ทรายเต็มไปหมดเลยเพราะว่าคันนี้หนูเข้าด้วย อันนี้ผมก็ล้างไปเลยละ ผมเช็ครั่วแล้วนะครับผมเช็ครั่วแล้ว มันลงมา1ขีดหรือว่า5 psi แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของอาการซึม มันน่าจะเริ่มซึม ก็เลยเสนอเจ้าของรถเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าอายุรถเกือบ20ปีแล้วมันก็ได้เวลาเปลี่ยนเนาะว่าอันนี้มันยังเป็นโชว่าแท้ติดรถนะครับ ส่วนแผงนะครับดูใกล้ๆกันนะครับนี่ ฟินมันเริ่มล้มแล้วนะครับ ฟินมันเริ่มล้มแล้ว บวกกับว่ามันมีคราบฝุ่นคราบอะไรติดด้วยก็น่าจะทำให้การระบายความร้อนต่ำลงนะครับ ไม่ค่อยดีแอร์อาจจะไม่ค่อยสู้แดดนะครับเนาะก็เลยเสนอเจ้าของรถเปลี่ยนเลยเป็นคูเกียร์นะครับ นี้ผมก็พามาดูกล่องนะครับเนาะกล่อง นี่ครับบล็อกวาล์วแจ๊ส03นะครับเดนโซ่ นี้ร้านอะไรบอกว่าเดนโซ่แท้นะครับเนาะว่ากล่องน้ำตาลไม่ใช่คูเกียร์เนาะ เดนโซ่แท้แต่ว่าตู้เป็นคูเกียร์นะครับ แจ๊ส03ซิตี้อันเดียวกันนะครับเนาะเป็นคูเกียร์ ส่วนแผงก็เป็นคูเกียร์นะครับนี่คูเกียร์ กลับด้านเลย กลับด้าน เป็นคูเกียร์นะครับเนาะ คันนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่กันชน แล้วก็จะไปลองวิ่งนะครับถ้า เย็นปกติดีหนาวผมก็จะส่งรถแล้วครับ ไปแล้วครับผม